สวัสดีครับทุกท่านครับผม Management Guru กับผมดรทอง BT นะครับเรื่องราวมากมายดีๆ ที่ต้องนำมาขยายให้ฟังนะครับ เรื่องราวในวันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ ผู้นำควรให้ความสำคัญกับอะไรนะครับ เรามาติดตามชมเลยนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าสมัยก่อนตอนผมทำงานนะ ก็มี manager คนหนึ่งเขาก็ run workshop กับทาง supervisor นี่แหละว่าเฮ้ยพวกเราเราคิดว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับอะไร เพื่อทำให้ตัวเราประสบความสำเร็จ ระหว่างให้ความสำคัญกับองค์กรกับให้ความสำคัญกับลูกน้อง เราควรจะให้ความสำคัญกับอะไร บางคนก็บอกว่าต้องให้ความสำคัญกับองค์กรดิเพราะว่าองค์กรเนี่ยเขา เป็นที่อู่ข้าวอู่น้ำของเรา บางคนก็บอกว่าให้ความสำคัญกับลูกน้องดีกว่า เพราะว่าตัวลูกน้องเองเนี่ยถ้าเราไม่ให้ความสำคัญเนาะลูกน้องก็อาจจะไม่ช่วยเราทำงาน แล้วเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับอ่ะเรามาสรุปเลยดีกว่าครับ จากตารางเมทริกซ์นี้จะเป็นคำตอบให้กับเราทุกคนเลยว่าเราควรให้ความสำคัญกับอะไรนะครับ โดยพิจารณาดังต่อไปนี้ครับหนึ่งก็คือการให้ความสำคัญกับองค์กรนะครับ ให้ความสำคัญต่ำกับให้ความสำคัญสูง แล้วก็ให้ความสำคัญกับลูกน้องนะครับ ให้ความสำคัญมากหรือน้อยนะครับ ต่ำหรือสูง ถ้าเรามาพิจารณาดูนะครับ อันแรกก่อนก็คือในช่องนี้คือคนที่ให้ความสำคัญกับบริษัทน้อย แถมไม่ให้ความสำคัญกับลูกน้องอีกต่างหาก คนแบบนี้นะครับ ไร้ใจลูกน้องก็ไม่รักงานก็ไม่ได้ คนแบบนี้อย่าได้หาทำนะครับคนประเภทที่2ครับผมคือให้ความสำคัญกับองค์กรสูงมากเลยคืออยากได้ KPI อยากได้เป้าหมาย อยากให้ทำอะไรทำหมด แต่ไม่ค่อยใส่ใจลูกน้อง บี้ตลอดบทบี้ตลอดนะครับ ให้ลูกน้องมาทำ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 ลูกน้องจะเป็นยังไงก็ไม่สน คนแบบนี้คือ ได้งานแต่ไร้ใจนะครับคนประเภทที่3ครับคือ ไม่ค่อยสนใจบริษัทเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยจะสนใจเท่าที่ควรนะครับ แต่จะสนใจลูกน้องมาก คือแคร์ความรู้สึกลูกน้องเกินไป กลัวลูกน้องจะโกรธ กลัวลูกน้องจะว่าถ้าไปสั่งงานบอกให้เขาทำคนประเภทนี้นะครับ ผลที่ได้คืออะไรครับ จะได้ใจลูกน้อง ลูกน้องรัก เพราะว่าหัวหน้าใจดี แต่สิ่งที่เขาจะได้ก็คือผลงานที่แย่ๆ การทำงานที่ไม่บรรลุเป้าหมาย สรุปก็คือ ไร้งานแต่ได้ใจลูกน้องนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็จะเป็นคำตอบของเราด้วยก็คือ เราต้องทำตัวแบบ ได้รักองค์กรแล้วก็ให้ความสำคัญกับลูกน้องด้วยนะครับ เพราะว่าในฐานะที่เราทำงานแล้วเราต้องนึกถึงภาพเราสวมหมวก2ใบ ใบที่1คือเราเป็นตัวแทนนายจ้าง และ2ก็คือเราเป็นหัวหน้างานที่คอยทำงานกับลูกน้อง เพราะฉะนั้นเราต้อง รักองค์กรแล้วก็รักลูกน้องไปในพร้อมๆกันนะครับ ให้ความสำคัญกับทั้งคู่นะครับ ถ้าเรามาดูภาพรวมสรุปก็คือเนี่ยครับ ถ้าเราทำงานยากประสบความสำเร็จต้องสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างลูกน้องกับองค์กร ถ้าเราทำได้แบบนี้เราก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ แต่สุดท้ายก็อย่าลืมก็คือ เราต้องอย่าลืมที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะครับ ถ้าเราทำได้แบบนี้ด้วยนะ เราก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ Management Guru กับดร.ทอง BT นะครับ สาระมากมาย เรื่องราวดีๆ มากมายที่ต้องนำมาขยายให้ฟัง ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งนะเพื่อเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราจะลงให้ทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมดร.ทองพันชั่ง พงษ์วารินนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ